โอ้เปียกหมดเลย
ไอ้เด็กน้อยหลง
<laughs> คนเปียกฝนเลยเล็กน้อยหลงทางมาแต่ใส่น้ำเนี่ย เปียก ฝนตกพี่น้องเลยเอามาน้ำพอดีเห็นหลานอยู่อันนี่ไม่ยศ
มานะพอดีเปียกพาลุงมาตรงนี้
เออเสียกันฝนมามีน้องบีเสือนนั่นพอดี โอ้ยหนาวหนาว ฮะ ฝนตก
หนาวปะ นี่
หนาวปะ เย็นเปียกหมดเลย
เนื้อ
เออฝนแห้งค่ะพี่น้อง
ตกช่วงนี้หน่อยนึงยังพอดีวะ
แมนช่วงเล็กน้อยเลิก
อย่างกระเป๋ามันเสีย
มันไม่เสียดอก
โอ้ คุณนะเครื่องฝน โอ้น้องบีเราปวดหัวตึบๆอยู่มือนี่ แห้งตากฝน
หนาวปะนี่
หนาวปะล่ะ
หนาวปะล่ะ
เออบ่หนาว
อืม
คือกอดกระเป๋าไว้แน่นเหรอวะ
อย่างกับ
หึ
ย่านกระเป๋าเสียสบ่ โอ้ลูกพ่อใหญ่แดงย่านกระเป๋าเสีย
โอ้ย
บานลูกม้าตกน้ำบัดนี้
หนาวแล้ว
อืมฝนแห้งๆ ฝนแห้งตกแห้งๆแห้งผู้น้อยอยู่
มันกินข้าวแล้วนะพูดหน่อย
เฮ้ยน้องบีสั้นแห้งถือแอร์ เย็น หนาวก็หนาว แห้งคักเด้นี่
อืม จริงแม่ก็ซ้ำลูกไม้ตรงหน้ามาแล้วเปียกมันเลยแหละ
เปียกเหมือนนั่นแล้วขั้นแข็งมาดีตัวไม่ยศแนมเห็นก่อน
เดี๋ยวแล้วบอกว่าอย่าง
เอาเมียน้ำแน่ว่าสั่นว่าเสียวน้องเมียน้ำน้ำมนต์ไอ้มีเสียกันฝนอยู่ว่าสั่น มีมันบ่มีเสียกันฝน นึกว่าแม่นฮอดบ้านแล้วเว้ย ก็บ่ได้แนมมึง
มื้อนี้พอแดงก็บ่มาหับ พอแดงลืมมันบ่
พ่อแดงลืมแล้ว
ลืมแล้วโอ้ย
คือลืมบังมิกนอบัน
ลืมมันงี้แล้วบัดนี้โอ้ยตายบัดนี้ อืมลืมมันงี้แดงเด้ฝนตกบัดนี้
แต่เนี่ยมัน แต่มันสูงพอดี
<laughs> โอ้ยข้างน้องบีสั้นน้องบีเย็น
เข้าโตเลยนี่แก
มอเตอร์ไซค์ก็เปียกเลยแล้วเนี่ย
เปียกแล้วแห้ง มาเลย
เม็ดหนาเด้นี่
อืมเดี๋ยวส้นแมวหนึ่งมาส้นหนู
อยู่ทางมาหัน
เออ ฝนตกหันละ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยรถชนแมว
มีรถก็ระมัดระวังนำเด้อพี่น้อง
น้ำฝน
หน้าฝน น้ำกระเด็นคน โอ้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 อีหยังวะมิกเอาบ่ต่อเฮ็ดหยังวะมันเด้อจักรยานเพิ่น เพิ่นโอ้เอาพาเขาเล่นน้ำบัดนี้เอา
คือการเล่นน้ำนะครับ
เล่นบ่มิก
เล่นปะ เอาหน้ามามีเห็นจังหวัดแล้วนะ
เอาเอาเฮ็ดจังซั่น โอ้อยากเห็นวะ
บ่มองว่ะ
มองมอง
บ่มองว่ะ
<laughs> มิกอยากเล่นน้ำหนาวอยู่บ่ล่ะ
มันหนาวตี้บักมิก เอาอยู่บ่รถบิ๊กสันบิ๊กเอ็ม
แฮ่งถูกแอร์
หนาวอยู่บ่ หนาวต่อสิปรับแอร์นี่ลง
เออ
อยากเบิดพูดให้พูดนะ
เปียกหมดไผสิบ่หนาวแย่ว่า
หนาวแล้ว
นั่งเจ้าคออยู่
ก้นหูจ้ะ
นั่งเจ้าคอบ่ปากบ่ติ อ่าขับรถคืออีพ่อเนาะ
เออ
<laughs>
รถเปีย
บ่ติไฟเลี้ยว
มีถนนแล้ว
บ่
ยางหัว ระยะไปละ น้ำตกแห้งนิดนึง
เออน้ำหง
น้ำท่วม
แม่นหงหน้าบ้านเลยพุ่นน่ะ
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ครับ
อ๋อ ว่าแม่น้ำท่วมน้ำมาก
ถ้ามาเปิดป้องหนานี่ก็ต้องเปิดงับเพิ่มไปยังน้อย
ต้องยับขึ้นไปเทิงพู้น
แอมต้องเปิดกลางบ้านมันนี่หรอก
แม่ว่านั่นขี่รถ
แม่น
มันมา
มาทางหน้าเขาคือแดดออก
มันมาหน่อยตกน้ำ
โอ้ยบ่บาปน้องเนาะเหมือนหมาน้อยตกน้ำ
ก็บาปน้องหลายหนาว
ไปได้ไป
ไสพ่อยันอยู่ไสวะ
เดี๋ยวนะมึง เด็กคนหน่อยใส่ดิเลี้ยงคนหน่อยวะ มีคนหน่อยไปชุมนี่อีกไหม
บ้านเฮาผันบ่อันนี้
มาปัดเนี่ย
บ่ลินลิน
ไม่เคยเยอะเท่าไหร่
พุ่นยายบรรเลงขายไก่แล้ว
อืม อืมไม่ขายเดี๋ยวไปซื้อดาไก่แล้ว ไก่ปิ้งขายพอแล้วมันจะขายแล้วเนาะ
เราย่างแล้ว แฮ่งหน้าฝนคนออกหากับข้าวยากอยู่แล้ว
แม่น มันหนาฝน นี่มึงหิวข้าวบ่นี่ ก็ที่จอดให้ลง แดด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 
ไอ้เฮียนบ่แม่นไกลแล้วบ่
ไปเฮียน
จอดมันนี่แหละ
ไปเฮียน เฮียนอยู่ไส
แม่นบ่มีผู้อยู่บ่บุ
เดี๋ยวเอามันสิลงเอามันเดี๋ยว
อ่ะถือให้แหน่
บ่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงเนาะเดี๋ยวลง
ไปเป็นน้ำพอต่อพี่ละเดี๋ยวพอต่อมาเอาลง
ย่างไปย่างออกไป
อ่า
มา
เลยเลย
เออ
โอ้มันอันน้อย
เออมันน้อยโอ้ยปานของผู้ใหญ่หลาย
โอ้ยเอาลิงน้อยมาส่ง <laughs> ลิงน้อยเปียกฝน <laughs>
เปียกมายอดมาลงไหม
มาก็มียศมันฝนแห้งเลยอันเอามานำ
ตรงตรงแห้ง
พูดอะเปียกมันยอด <laughs> บายบายก่อน บายโอ้ยเพิ่นหนาวหว่าเพิ่นถือฝน ตรงหลาน ลูกน่ะแดง อยู่กับยายเพิ่น ไปบัดนี้ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปต่อไป น้ำท่วมบ้านเลยพุ่นนะเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีน้ำแห้งกันเนาะจนน้ำหงพุ่นนะ
ตรงแห้งอยู่ด้วยนี่ ถนน
หงถนนเลย
ท่วมคลองบ่ไหลหน้าบ้าน
เออ คลองมันไหลบ่ทัน ไปก่อน
นี่ว่าเหยียบน้ำใส่เด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง